จิตใจงาม มารยาทเยี่ยม เปี่ยมรู้ทักษะปัญญา กายนราเข้มแข็ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยา โรงเรียนตามแนววิถีพุทธะและปัญญาอีสาน ในรูปแบบการศึกษาแบบออนแฮนด์ ครับสวัสดีครับ สวัสดีลูกๆชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเช่นเคยนะครับ พบกับคุณครูตาลก็คือในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้ครูตาลก็จะมาต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ คือเรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะครับ วันนี้นะครับครูตาลก็จะมาต่อใน ข้อที่สี่ก็คือบทบาทหน้าที่ของญาตินะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับ ในครอบครัวนะครับ หนึ่งครอบครัวอาจจะประกอบไปด้วยญาติได้แก่ ปู่ย่า คุณตาคุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอานะครับ ซึ่งแต่ละ คนควรปฏิบัติหน้าที่ดังนี้นะครับ คุณครูก็จะ ในหนังสือนะครับ ให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า สามสิบสาม นะครับ เห็นไหมหน้า สามสิบสาม บท บทบาทหน้าที่ของญาตินะครับ ข้างต้นก็คือคุณ หน้าที่ของญาติในครอบครัวก็จะประกอบไปข้างต้นก็คือที่คุณครูตาลพูดไปเมื่อกี้ก็คือปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอานะครับ บทบาทนี้นะครับเขาบอกมาว่ามีอยู่หกบทบาทสำคัญสำคัญเลยก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งช่วยดูแลความเรียบร้อย และช่วยเหลืองานในบ้านนะครับ สอง อบรมเลี้ยงดูลูกหลานให้เป็นคนดีนะครับ สาม ให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหาในครอบครัวนะครับ สี่ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลานนะครับ ห้า มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลสมาชิกในครอบครัว หก มีส่วนร่วมทำกิจกรรมในครอบครัวนะครับ ซึ่ง หกหัวข้อที่กล่าวมานี้นะครับ เป็นบทบาทของ หน้าที่ของญาติ นะครับ เป็นบทบาทหน้าที่ของญาติที่อยู่ในครอบครัวเรานะครับ เอาเป็นหลักๆเลยก็คือเป็นบทบาทของ ทุกคนที่อยู่ในครอบครัวก็คือหนึ่งช่วยดูแลความเรียบร้อยนะครับ และช่วยเหลือ งานในบ้าน ซึ่งบทบาทนี้ก็เป็น เป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับใครอยู่ตรงไหนทำอะไรเราก็ต้องดูแลความเรียบร้อยให้เรียบให้มีความ เป็นระเบียบ เรียบร้อยให้ สิ่งของที่อยู่ในบ้านของเรา วางเป็นที่เป็นทางนะครับส่วนสองนะครับอบรมเลี้ยงดูลูกหลานให้เป็นคนดีนะครับอันนี้นะครับก็เป็นของทุกคนเลยเป็นทั้งของคุณปู่เป็นทั้งของคุณย่าคุณตาคุณยายนะครับพ่อแม่ทุกคนนะครับมีความหวังดีซึ่งมีความคิดว่า ลูกของเราก็ต้องเป็นคนดีนะครับเขาก็ต้องคอยสอนคอยบอกอยู่เป็นประจำนะครับอ่าหกข้างต้นนี้นะครับก็คือหน้าที่ของญาตินะครับหน้าที่ของญาติ สรุปนะครับ การดำเนินชีวิตให้มีความสุขสมาชิกในครอบครัวจะต้องปฏิบัติตนตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองที่ได้รับ ในครอบครัวนั้นๆนะครับ อ่าซึ่ง จบแล้วนะครับครูตาลก็มาต่อ ใน คลิป ที่สองนะครับ ครูครูตาลมาต่อให้แล้วนะครับคือ หัวข้อที่สี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูตาลก็ขอจบการ อภิปรายในบทบาทหน้าที่ ของสมาชิกในครอบครัวนะครับ ครบแล้วนะครับทั้งสองคลิปนะครับ ต่อมานะครับ ตามเคยนะครับครูตาลก็มีใบงานนะครับใบงานที่สาม ใบงานที่สามหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งนะครับ นักเรียน ภูมิใจในบทบาทหน้าที่ที่ตนเอง อ่ะขออภัยครับนักเรียนภูมิใจในบทบาทหน้าที่ใดของตนเองนะครับ ตอบนะครับ นักเรียนนะครับนักเรียนก็ต้องภูมิใจเช่น ในคำตอบนะครับเป็นคนดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะครับ ช่วยเหลืองานบ้านมีความรัก และเมตตาต่อผู้อื่นนะครับนี่คือความภาคภูมิใจนะครับเป็นแนวคำตอบของ ข้อที่หนึ่งนะครับส่วนข้อที่สอง บทบาทหน้าที่ คำถามเขาบอกว่าบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครองและญาติที่มีต่อนักเรียนเหมือนกัน มีอะไรบ้าง อีกครั้งนะครับบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครองและญาติที่มีต่อนักเรียนเหมือนกันมีอะไรบ้าง อ่า ตอบนะครับแนวคำตอบนะครับดูตามครูตาเลยนะครับคำตอบก็คือการดูแลเอาใจใส่การให้ความรักความอบอุ่น คอยให้คำปรึกษาให้กำลังใจเป็นอย่าง เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ อ่าตอบนะครับ การดูแลเอาใจใส่ การให้ความรัก ความอบอุ่น คอยให้คำปรึกษาให้กำลังใจ เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ต่อมาข้อที่สาม คำถามเขาถามว่า นักเรียนจะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ผู้ปกครองและญาติได้อย่างไรบ้าง ตอบนะครับ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ผู้ปกครองและญาตินำคำสั่งสอนของพ่อแม่ ผู้ปกครองและญาติไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมนะครับ อันนี้คือแนวคำตอบนะครับ นักเรียนสามารถตอบตามครูตาลหรือว่ามีคำตอบเพิ่มเติม นักเรียนก็ตอบได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับครูตาล ก็ขอ จบ คลิปการอภิปรายในหน่วยการเรียนรู้ที่สามแล้วก็การทำแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่านักเรียนสามารถถ่ายรูป ใบงานที่ทำเสร็จแล้ว ส่งไปในไลน์ส่วนตัวของคุณครูประจำชั้นนะครับ เพื่อที่จะง่ายในการตรวจเช็คให้คะแนนแล้วก็เช็คงานของนักเรียนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับครูตาลก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ